สวัสดีครับท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒินะครับฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก็จะนำมาลงใน YouTube ให้ท่านได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงท่านที่มีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบสายบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ที่หมายเลข 063 739 3235 ใน การสอบสายบริหารในรอบที่ผ่านมานะครับการเรียกมารายงานตัวและการรายงานตัวเพื่อแต่งตั้ง ตามประกาศของคณะอนุกรรมการ ในข้อที่ 11 ที่บอกว่าการเรียกมารายงานตัวและการรายงานตัวเพื่อแต่งตั้ง 11.1 สำหรับการเรียกมารายงานตัวครั้งแรกในแต่ละตำแหน่งและลำดับที่ท้ายประกาศนี้เพื่อแต่งตั้งในตำแหน่งที่ผ่านการสรรหา และเลือกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ประสงค์จะได้รับการแต่งตั้งนั้น จะประกาศเพื่อแจ้งกำหนดวันเวลาสถานที่จำนวนและลำดับที่รายงานตัวอีกครั้งโดยผู้มารายงานตัวให้แต่งเครื่องแบบสีกากีคอพับไม่สวมหมวก 11.2 ผู้ผ่านการสรรหาจากข้อที่ 11.1 เมื่อมีอัตราว่างที่องค์การบริหารส่วนตำบลได้รายงานให้กอบต.ดำเนินการสรรหาตามประกาศของกอบต.เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกและการคัดเลือกพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารพ.ศ. 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะมีหนังสือส่งทางไปรษณีย์ ลงทะเบียนแจ้งให้ทราบกำหนดเวลาล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 10 วัน นับแต่วันที่ที่ทำการไปรษณีย์ รับลงทะเบียน 11.3 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จะจัดส่งรายชื่อผู้ที่ ได้รับการแต่งตั้ง ให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด ที่ผู้ผ่านการสรรหาประสงค์จะแต่งตั้ง และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดต้นสังกัดทั้งนี้ขอให้แจ้ง องค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อเสนอคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลให้ความเห็นชอบออกคำสั่งให้โอนหรือรับโอนแล้วแต่กรณีต่อไป หากผู้ใดไม่มารายงานตัวตามวันเวลาและก็สถานที่ที่กำหนดหรือปรากฏภายหลังว่าผู้ผ่านการสรรหามีคุณสมบัติทั่วไปหรือคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งไม่ตรงตามประกาศ รับสมัครการสรรหาหรือตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งหรือตามหนังสือที่กจ.กท.และกบต.ที่มท 0809.5/วแหวน58ลงวันที่ 11 ธันวาคม 2558 จะถือว่าผู้ ผ่านการสรรหาผู้นั้นเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการสรรหาในครั้งนี้มาตั้งแต่ต้นและไม่มีสิทธิ์ได้รับการแต่งตั้งหรือเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น นี่คือประกาศของคณะอนุกรรมการการสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ประกาศเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2563 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ